เลขอีหยังบอกมา
จะเหยียบก็เหยียบเลยนะ ไม่ว่าหรอก
จะเอาเลขจ้ะ
เออ
ข้างบ้านนี่ ดุนข้างหนึ่ง
เอาเลขอีหยัง เลขอีหยัง
ข้างหนึ่ง
เลขอะไรนะ บอกมาสิ
บอกมา
เลขอะไรก็บอกกันไป
โอ้ คือจะเลข 9 ว่ะ
เลข 9
เออ
ขอสามตัวได้บ่
โอ้ แม่เฒ่าก็ให้
ให้ 9
พยากรณ์ดีเนาะปีเนี้ย
เออ ให้ 9
ให้ 9
โอเค เอาพยากรณ์คือรวมดีนะ
9 เด้อ
อันไหนนะ อันไหนบ้าน อันนี้ละบ้าน
เนี่ยนาเจ้านี่ บ้านอันนี้นาอยู่นู่นน่ะ นาอยู่นู่นเลย
นามา
บอกอีกตัว บอก เออ อีกตัวยังไม่ได้จบ
เจ็ดหัวมา
เดี๋ยว เอาคนละที ลองดิ เป็นยาของแม่
อันไหน
ข้าวหอม
อ๋อ ข้าวหอม
เออ นี่นั่นยังล่ะ เทสั่งยัง
เทสั่งยัง เทสั่งยัง
เทสั่งก่อนดิ
เออ เดี๋ยวกูยกให้มึง กูว่า เดี๋ยวกูลดทีนึง เป็นยานะ โอ้ย บ่ค่อยสบายมาโดนเลยเนี่ย หายแล้ว
เอาแต่หัวมัน
ยาย สรุปเลข 9 ใช่ไหมครับ
เออ เลข 9 หาเอา หาคู่
หาคู่เอา โอเค รู้เรื่อง
เออ